สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สาม ลีกครับ คู่แรกแมนซิตี้พบกับเบรนท์ฟอร์ด คืนนี้เวลาตีสองครึ่ง มีขุมกำลังแนวรุกที่แข็งแกร่งกว่าเยอะ ด้วยสถิติไร้พ่าย สิบห้า เกมติด เสมอ สอง แถมยังได้ลุยในรัง คาดแมนซิตี้ยิงเต็ม คู่ที่สอง อินเตอร์มิลานพบกับแอตมาดริด คืนนี้เวลาตีสามแอตมาดริด ฟอร์มนอกบ้านยังไม่แน่นอน ขณะที่อินเตอร์มิลานโชว์โหด ด้วยผลงานไม่แพ้ใครตลอด สอง เกมท้ายทุกรายการ ฉะนั้นเกมนี้ อินเตอร์มิลานฟาดชัย คู่ที่สาม พี เอส วี ไอโฮเฟนพบกับดอร์ทมุนด์ คืนนี้เวลาตีสามทั้งสองทีมมีฟอร์มที่ดูดีไม่แพ้กัน ทว่าเกมนี้ ดอร์ทมุนด์เหนือกว่าทางด้านชื่อชื่นและขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่าคาด ดอร์ทมุนด์ลุ้นชัย คู่ที่สี่ อิปสวิชทาวน์พบกับร็อตเธอร์แฮม คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้าร็อตเธอร์แฮม ปราชัยติด เก้า เกมซ้อน เสมอ สาม ขุมกำลังเกมรับเบาบาง ส่วนอิปสวิชทาวน์ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง จาก ห้า เกมท้าย แถมยังไม่แพ้ สอง เกมท้ายที่พบกัน คาดอิปสวิชทาวน์เอาอยู่ คู่ที่ห้า เซาแธมป์ตันพบกับฮัลล์ซิตี้ คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้าทั้งสองทีมผลงานดูดีไม่แพ้กัน ทว่าเกมนี้ เซาแธมป์ตันได้เปรียบกว่า เนื่องจากได้แข่งในรังเหย้าตัวเอง ฉะนั้นเกมนี้เชื่อเซาแธมป์ตัน รับชัย ห้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ